ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รวยสุดโหด สองราศี วาสนาดี หยิบจับอะไรก็รวย ดวงเป็นเงินเป็นทอง จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีกุม ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม การงานในช่วงนี้ ชาวราศีกุมจะต้องอาศัยความอดทนและความขยันมาก เพราะคุณต้องรับผิดชอบงานมากมาย ซึ่งเกินหน้าที่ แต่บอกเลยว่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ดวงของคุณนั้นโดดเด่นในเรื่องของการเงิน เพราะการเงินดี มีรายได้เข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง หากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ใกล้บริเวณปั๊มน้ำมันที่ผ่านการเดินทางของคุณ หากคนขายยื่นลอตเตอรี่ให้ ให้รับไว้ ดวงชะตาจะถูกโฉลกกับผู้ชายผิวสองสี และมีตัวสูง จะมีโอกาสนำโชคลาภมาให้ ดวงเศรษฐีใหม่นี้ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว อันดับสอง ชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน การงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือย้ายไปทำงานที่ดีกว่า แต่ก็จะเหนื่อย เพราะภาระหน้าที่มากขึ้น การเงินนั้นดีกว่าแต่ก่อน เพราะไม่มีอะไรหนักใจเหมือนแต่ก่อนแล้ว ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกิน เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา ให้มีโอกาสรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง ส่วนใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ขอให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ จะมีโชคลาภดวงดีกับผู้ชายผิวคล้ำ หรือผิวดำตัวสูง จะนำโชคลาภมาให้ ไม่ว่าจะเป็นคนขายลอตเตอรี่ หรือเพื่อนที่รู้จัก รวมถึงผู้ใหญ่ที่เราให้ความเคารพ ลองดูวันเดือนปีเกิด และอายุจะนำรางวัลใหญ่มาสู่ตัวคุณ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ